ครับผมวันนี้เรามา ถึงจังหวัดตากแล้วครับ สะพานรัตนโกสินทร์สองร้อยปีครับอ้าว เป็นไงบ้างครับถ่ายรูปไหมครับโอ้โห จังหวัดตากครับผมวันนี้มา สาวแจ็คมาเดินสะพาน
ท้องฟ้าฉันมองมันกว้างไม่มีอะไรต้องกลัวในวันพรุ่งนี้
เดี๋ยวดูกลางๆดูมันสั่น
แค่เดินไปในทางของตัวเองเผชิญหน้ากับ
ตอนนี้เราอยู่จังหวัดตากนะครับโอ้โหเริ่มแล้วเริ่มโยกแล้ว
ทุกเรื่องราวที่เข้ามาไม่มีอะไรที่ต้องคิดมา
สวยใช่ไหมไงล่ะโอ้โห
ชีวิตคือการเดินทางที่ยาวไกลทิ้งทุกข้อสงสัยไปข้างหลัง
โอ้ยน้ำเยอะน้ำเยอะ
ไปตามทางที่ใจบอกให้ไปเดินไปกับชีวิตที่ไม่ต้องรอท่องเที่ยวไปในที่ที่ไม่เคยเห็น
เป็นไงบ้างครับเนี่ย วิวเขา เดี๋ยวเราจะมาแคมปิ้งกันแถวนี้ครับ
ไม่ต้องมีใครคอยบอกว่าทำอย่างไร
รับลมฝน
แค่เป็นตัวเองและไปให้ถึงเปิดโลกใบใหม่ทุกๆวัน
อ่านี่ครับ มาถึงตากแล้ว
ชีวิตนี้ไม่อะไรที่ต้องกลัวผ่านทุกการเดินทางมามากมายแต่ไม่เคยหยุดยั้งไม่เคยถอย
ต้องพาเดิน มีสันสันทรายด้วยนะ นี่ครับ
จะไปถึงเส้นทางที่ไม่มีที่สิ้นสุดเพราะฉันเชื่อว่าโลกนี้เต็มไปด้วยโอกาส
เดี๋ยวเราจะพาเดินกัน ข้ามไปเลยดีกว่า แล้วนู้นอีกสะพานหนึ่งนะ นี่จะถ่ายแนวตั้ง มีเกาะกลางน้ำด้วยอ่ะ
เดินไปกับชีวิตที่ไม่ต้องรอท่องเที่ยวไปในที่ที่ไม่เคยเห็น
ตรงนี้สวยนะ โดน โดนโดนโดนน้องฟ้าทิ้ง
ไม่ต้องมีใครคอยบอกว่าทำอย่างไร
ลงเลยลงเลย
แค่เป็นตัวเองและไปให้ถึงเปิดโลกใบใหม่ทุกๆวัน
ไปกวนเขามากฮะ อะไรนะ
ชีวิตนี้ไม่มีอะไรที่ต้องกลัว
ใช่มันไอ้เนี่ยน้ำเยอะเลยนะมีน้ำน้อยกว่านี้อีก เรามาฝึกเดินแคทวอล์กกันตรงนี้
เมื่อชีวิตมีแค่วันนี้ ก็อย่ารอช้าแล้วไปให้ถึงท่องโลกกว้างออกไปเถอะทุกๆขั้นตอนคือการเรียนรู้ใหม่เดินไปกับชีวิตที่ไม่ต้องรอท่องเที่ยวไปในที่ที่ไม่เคยเห็น
ไหนดูครับเราจะใช้เวลากันเท่าไหร่ครับกว่าจะเดินพ้น
ไม่ต้องมีใครคอยบอกว่าทำอย่างไร แค่เป็นตัวเองและไปให้ถึงเปิดโลกใบใหม่ทุกๆวัน
กับบรรยากาศครับว้าวสุดยอด สุดฟริล ฮะ น่าจะไม่อะฮะ
ชีวิตนี้ไม่มีอะไรที่ต้องกลัวชีวิตที่ไม่ต้องรอ
ให้ดูกัน นะครับก็มีคนมา ส่วนใหญ่ก็มาถ่ายรูปถ่ายอะไรครับสวยๆนะ ถ่ายรูปได้
ท้องฟ้าฉันมองมันกว้างไม่มีอะไรต้องกลัวในวันพรุ่งนี้
นี่ครับมาถึงเมืองตากแล้วครับตัวเมือง น้องฟ้าไปไหนแล้ววะ
แค่เดินไปในทางของตัวเองเผชิญหน้ากับ
มาปล่อยมาปล่อยกูแล้วหายเลย นี่ครับคนก็เริ่มมาเดินแล้วนะฮะ
ทุกเรื่องราวที่เข้ามา
บรรยากาศ
ไม่มีอะไรที่ต้องคิดม
อันนี้เป็นสะพานข้ามแม่น้ำปิงนะจังหวัดตาก
ชีวิตคือการเดินทางที่ยาวไกล ทิ้งทุกข้อสงสัยไปข้างหลัง
วันนี้เราจะถ่ายแนวตั้งนะครับ แล้วสามนาทีถึงถึงครึ่งถึงครึ่งยังวะเนี่ย
ไปตามทางที่ใจบอกให้ไป เดินไปกับชีวิตที่ไม่ต้องรอท่องเที่ยวไปในที่ที่ไม่เคยเห็น
ต้องจะสั่นนะครับโอ้โหเดินอยู่ สะพานก็โยกเยกโยกเยก
ไม่ต้องมีใครคอยบอกว่าทำอย่างไร
รู้สึกเหมือนมันจะเหนื่อยปกตินะ
แค่เป็นตัวเองและไปให้ถึง เปิดโลกใบใหม่ทุกๆวัน
น้องฟ้ารอแล้ว
ชีวิตนี้ไม่อะไรที่ต้องกลัว
อันนี้เป็นลานกิจกรรม
ผ่านทุกการเดินทางมามากมายแต่ไม่เคยหยุดยังไม่เคยถอย
ทางน้ำเลยฮะ บริษัททรายปะ น้ำค่อนข้างแรงเยอะและแรง
จะไปจนสุดทางที่ไม่มีที่สิ้นสุด
ภาพอาจจะ
เพราะฉันเชื่อว่าโลกนี้เต็มไปด้วยโอกาส
เดินเริ่มเหนื่อยแล้วไงเริ่มสั่นอันนี้ก็สั่นเลยสะพานสั่นเยอะ ฮะ โอ้ ไปขอนตีโอ้โหรักกันจริง
เดินไปกับชีวิตที่ไม่ต้องรอท่องเที่ยวไปในที่ที่ไม่เคยเห็น
อะไรใช่ ของรักยาวนาน
ไม่ต้องมีใครคอยบอกว่าทำอย่างไร
กระโดดน้ำแน่นอนกูดูทรงแล้ว
แค่เป็นตัวเองและไปให้ถึงเปิดโลกใบใหม่ทุกๆวัน
อันนี้อันนี้คล้องอะผูกรักอะ ยาวนานสองร้อยปีโอ้โห
ชีวิตนี้ไม่มีอะไรที่ต้องกลัว
เต่าอะ อ้าวทำไมมีสามอันน่ะ อ้าว มันมีสามอันนะครับ
ชีวิตมีแค่วันนี้
อ๋อ
ก็อย่ารอช้าแล้วไปให้ถึงท่องโลกกว้างออกไปเถอะ
แล้วมันมีอันเดียวอ่ะ กระโดดไปแล้วแน่เลยเนี่ยห่างๆกันเนี่ย
ทุกๆขั้นตอนคือการเรียนรู้ใหม่เดินไปกับชีวิตที่ไม่ต้องรอท่องเที่ยวไปในที่ที่ไม่เคยเห็น
พอคล้องเสร็จพอควานเดินหนีกลัวอยู่วันหลังก็ห่างเลย เพิ่งมีนะไอ้คล้องรักผูกใจ
ไม่ต้องมีใครคอยบอกว่าทำอย่างไร
เมื่อก่อนไม่มี อันนี้สะพานก็ทำดีแล้วเมื่อก่อนโอ้โหน่ากลัวกว่านี้
แค่เป็นตัวเองและไปให้ถึงเปิดโลกใบใหม่ทุกๆวัน
กลางคืนจะติดไฟครับ
ชีวิตนี้ไม่มีอะไรที่ต้องกลัว
เดี๋ยวเราจะพาเดินข้ามไปเลยนะครับโอ้โห
ชีวิตที่ไม่ต้องรอ
ลมลมลม ฝนมาแล้ว ถ้าฝนตกสู้ทำไงวะเนี่ย โปรแจ็ค
ท้องฟ้าฉันมองมันกว้างไม่มีอะไรต้องกลัวในวันพรุ่งนี้
ซาวแจ็คคนนี้ อันนี้ครับ เดี๋ยวจะพาซาวแจ็คมาทำนี่ครับแสงสีเสียงระบบตรงนี้เลย
แค่เดินไปในทางของตัวเองเผชิญหน้ากับ ทุกเรื่องราวที่เข้ามา
เนี่ยพระพาออกกำลังกายเขาเดินมา
ไม่มีอะไรที่ต้องคิดมาก
ของรักคู่ใจ ทำไมมีสามอัน
ชีวิตคือการเดินทางที่ยาวไกล ทิ้งทุกข้อสงสัยไปข้างหลัง
ของรักยั่งยืนนาน
ไปตามทางที่ใจบอกให้ไป
ทำไมกุญแจมีสาม
เดินไปกับชีวิตที่ไม่ต้องรอท่องเที่ยวไปในที่ที่ไม่เคยเห็น
อีกอันหนึ่งก็ห่างกันอยู่ อีกอันหนึ่งก็หายไปอัน
ไม่ต้องมีใครคอยบอกว่าทำอย่างไร
อ๋อมีเสาอยู่
แค่เป็นตัวเองและไปให้ถึง เปิดโลกใบใหม่ทุกๆวัน
เดินข้ามดูใช้เวลากี่นาทีตอนนี้ห้าทีก็
ชีวิตนี้ไม่อะไรที่ต้องกลัวผ่านทุกการเดินทางมามากมายแต่ไม่เคยหยุดยังไม่เคยถอย
อืม ไปเดินที่บ้านอ่ะเดินแคทวอล์กก่อน ดูสิจะใช้เวลาเท่าไหร่กี่นาที
จะไปถึงสถานที่ไม่มีที่สิ้นสุด เพราะฉันเชื่อว่า โลกนี้เต็มไป
เดินสั่นๆเดี๋ยวก็ล้ม
ด้วยโอกาส เดินไปกับชีวิตที่ไม่ต้องรอท่องเที่ยวไปในที่ที่ไม่เคยเห็น
โดนเลยโดนเลย กราบโดนทราย <laughs> จุก แล้วผมด้วยเดินเล่นตรงนั้นนะ
ไม่ต้องมีใครคอยบอกว่าทำอย่างไร แค่เป็นตัวเองและไปให้ถึงเปิดโลกใบใหม่ทุกๆวัน
มีแต่เรื่องเขาจัดกิจกรรมมาตรงนั้นเป็นลานกิจกรรม
ชีวิตนี้ไม่มีอะไรที่ต้องกลัว
ให้แจ็คมาดู แสงสีเสียงแล้วกัน น้องฟ้าไปไหนวะไปแล้วมั้งเนี่ย
เมื่อชีวิตมีแค่วันนี้ ก็อย่ารอช้าแล้วไปให้ถึงท่องโลกกว้างออกไปเถอะ
เดินข้ามก็เดือดอะไรฮะ อ่าอันนี้เป็นหมวก เป็นหมวก
ทุกๆขั้นตอนคือการเรียนรู้ใหม่เดินไปกับชีวิตที่ไม่ต้องรอท่องเที่ยวไปในที่ที่ไม่เคยเห็น
มันเป็นรูปหมวกอ่ะ อันนี้เขาจะมาลอย อ๋อเหรอ
ไม่ต้องมีใครคอยบอกว่าทำอย่างไร แค่เป็นตัวเองและไปให้ถึงเปิดโลกใบใหม่ทุกๆวัน ชีวิตนี้ไม่มีอะไรที่ต้องกลัว ชีวิตที่ไม่ต้องรอ ไปเถอะไปเถอะ
ลานกิจกรรมโอ้ คนเริ่มมาเราเดินออกหรือยัง เดี๋ยวลมลมลม เสียงลมจะดังแล้วเนี่ยตอนนี้ ไม่ไหวแล้ว
ท้องฟ้าฉันมองกว้างไม่มีอะไรต้องกลัวในวันพรุ่งนี้
ฝนจะมาแล้วแล้วท้องฟ้าก็ทิ้งไปแล้วด้วย
แค่เดินไปในทางของตัวเองเผชิญหน้ากับ
เอาละครับ ข้ามมาแล้ว เดี๋ยวเราจะมาถ่ายทางหน้าป้ายนี้ก่อน
ทุกเรื่องราวที่เข้ามาไม่มีอะไรที่ต้องคิดมาก
นี่เป็นไง แจ็คนี่ นี่เป็นไงครับ
ชีวิตคือการเดินทางที่ยาวไกล
มีจอด้วยอ๋อ
ทิ้งทุกข้อสงสัยไปข้างหลัง ไปตามทางที่ใจบอกให้ไป
พงคำราม
เดินไปกับชีวิตที่ไม่ต้องรอท่องเที่ยวไปในที่ที่ไม่เคยเห็น
โอเคครับผมใช้เวลาเจ็ด แปดนาที ร่วมแปดแล้ว
ไม่ต้องมีใครคอยบอกว่าทำอย่างไร แค่เป็นตัวเองและไปให้ถึงเปิดโลกใบใหม่ทุกๆวัน ชีวิตนี้ไม่อะไรที่ต้องกลัว ผ่านทุกการเดินทางมามากมายแต่ไม่เคยหยุดยังไม่เคยถอย จะไปจนสุดทางที่ไม่มีที่สิ้นสุด เพราะฉันเชื่อว่าโลกนี้เต็ม